สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิจอีวาเจ้าเก่านะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแถลงการในการย้ายช่องของผมนะฮะ เนื่องจากช่องเนี้ยช่อง EVA GAMER เนี่ยช่องเก่าที่เป็นรูป อีวาโพนี่แล้วก็หน้าหน้าปกเฟซหน้าปกมันจะเป็นโปรที่เกมเมอร์เนี่ย ผมได้ทำการ ผมจะย้ายช่องแล้วเนื่องจากช่องนี้ผมโดนแบนนะ เนื่องจากมีคนลุมปันลุมลุม report ผมอะ report พวกเกม H นะเมื่อก่อนเนี่ยต้องต้องนมต้องนานแล้วเป็นปีอะมันไม่โดน report นะ เนื่องจากช่วงนี้ผมมีปัญหาอยู่คือ ผมไปแฉ channel อีวาไอ้ไม่ใช่ เพจ HEARTROCKER ปลอม อันนี้ผมแค่สงสัยนะฮะสงสัยนะฮะ ซึ่ง ที่จริงอะคลิปอื่นมันน่าจะน่าจะโดนด้วยนะมันโดนแบบว่า เหมือนจงใจแค่บางคลิปเท่านั้นที่มันยอดวิวสูงแล้วก็กลายเป็นเกม H นะฮะ อ่าอย่างเช่นอ่า เนี่ยแต่ว่างูงี้ฮะเฟซผมก็โดนบล็อกครับเนื่องจาก เมื่อวานนะมีรูปเอ่อแค่ เล่นขำๆกากๆฮะเสือกมาบล็อกกูนะฮะ รูปไข่มดแดงไงเหี้ยไข่มดแดงไข่มดแดงคืออะไรอันไหนครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไข่มดแดงอันไหนอย่างเช่นอันนี้ผมพิมพ์ว่าไข่ มดแดง นะฮะ แล้วผมค้นหารูป เหี้ย อ่าพิมพ์คำว่าไข่มดแดง สิ่งที่ได้คือไอ้มดแดงเนี่ยมันมีไข่ อ่าไอ้คอมเมเดอร์มีไข่เนี่ยไอ้สัตว์แค่รูปเนี้ยบอกว่าไข่มดแดง ผมพิมพ์ว่าไอ้ผมเอารูปมาคือเราพิมพ์คำว่าไข่มดแดงใน Google ดูสิสิ่งที่ผมต้องการหาคือนี้แต่สืบเจอรูปที่นี่อ่ะมีรูปที่นี่มาไอ้เหี้ยแม่งแม่งบล็อกกูเว้ยไอ้สัตว์ นะฮะผมก็จะขอบอกว่าผมจะย้าย channel เนื่องจาก channel ผมเก่าผมเนี่ยโดน แบนนู่นแบนนี่จนผมขี้เกียจรออ่ะ ขี้เกียจรอเพราะผมไม่ได้เป็น partner ที นะยอด sub ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าแล้วยอดวิว แปดแสน กว่าแล้วช่างมันครับเราเริ่มใหม่ได้นะฮะ แต่เราอย่าล้มเลยล้มเราต้องลุกนะฮะ นะฮะ channel ใหม่ของผมก็คือ channel นี้นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ นะ channel ใหม่ผมจะเป็นรูป EVA GAMER แล้วก็เป็นรูปฟัตเตอร์ชายนะฮะแล้วก็ปกปกมันก็จะเป็นรูป EVA GAMER อย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วคลิปแรกที่ผมอัพก็คือคลิปเอ่อ Resident Evil นะฮะภาคหกนะฮะแต่ผมเป็นทำการ เป็นทดสอบ frame rate นะฮะยังไม่ยังไม่ cast ยังไม่อะไรทั้งนั้นทดสอบ frame rate สรุปมันก็ลื่นดีนะฮะสรุปแล้วมันก็ลื่นดีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือผมทำการย้ายนะฮะ พวกคลิปต่างๆจากเฟซไอ้ไอ้ช่องเก่าเนี่ย แล้วผมจะค่อยๆลบทยอยลบทยอยลบทยอยลบรูปเอ่อ วิดีโอเก่าในช่องเก่าแล้วผมก็จะทำการปิดช่องเก่าไปเลย นะฮะ ผมจะเอาเฉพาะคลิปวิดีโอที่ผมคิดว่าผมต้องการจะใช้นะฮะ อย่างเช่น Tomb Raider Series ดี เอ็ม ซี นะฮะ แล้วก็พวกสร้างตัวละคร ซี เอส สาม ไม่ C เอ่อ ซี เอส เอ๊ะโอ้ยปวดหัวไม่ใช่ เซนโลสามครับ ขออภัยช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายเลย นะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรใครประกาศก็ต้องขออภัยเนื่องจากหน้าบ้านผมเขา จัดงานวันสงกรานต์นะนำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะฮะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะฮะสัปดาห์หน้าวันสงกรานต์แล้วคนเขาจะไม่มีใครอยู่ฮะไม่มีใครให้รดน้ำดำหัวนั่นเองฮะ ก็ ใครที่เป็นแฟนคลับผมนะฮะหรือว่าใครรู้จักผมยังอยากติดตามช่องผมอยู่ก็ มา subscribe กันได้นะฮะในช่องช่องใหม่นะฮะ และช่องเก่าผมจะทำการปิดปิดรายการไปเลยนะฮะก็คือผมขอทยอยทยอยไปก่อน นะฮะมันทำเหี้ยไม่ได้เลยอะต้องรอสองสัปดาห์ สองรอสองสัปดาห์ไม่พอต้องมารออีกกว่าจะเป็น YouTube Partner นะฮะ ก็ตอนนี้สมาชิกมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ได้นะฮะก็ดีด้วยกูได้เป็น YouTube Partner ด้วยนะกูได้ตังค์กูด้วยไอ้สัตว์นะฮะนะฮะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ